สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะ ก็จะเป็น Honda Wave 110 ตัวล้อแม็ก ปี 2025 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่ลายใหม่เลยนะฮะสำหรับ Wave 110 ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นตัวท็อปนะฮะ ตัวล้อแม็ก สีใหม่ลายใหม่ปี 2025 นะครับ ในส่วนของปี 2025 นะฮะสำหรับ Wave 110 ตัวล้อแม็กก็มีให้เลือกอยู่ 5 สีนะครับ ตัว 2024 มีอยู่ 4 สีนะฮะ แต่ว่า 2025 มีอยู่ 5 สีนะครับ ก็จะมีสีดำเหลืองนะครับ สีเทานะฮะ สีขาวน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ 5 สีให้เพื่อนๆ พี่ๆ เลือกเอานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น สีใหม่ลายใหม่นะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำนะฮะ แล้วก็สีเหลืองตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับนี่ฮะ เพื่อนๆ พี่ๆ ว่าสวยไหมนะสำหรับสีใหม่ลายใหม่ตัว 2025 นะฮะ ส่วนบอดี้เครื่องยนต์ก็เหมือนเดิมตัวเดียวกับตัว 2024 เลยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะฮะ ปั๊มดิสสีทองกระบอกโช้คสีดำด้าน ล้อแม็ก ก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านนะ ยางนอกก็ใช้ของดูโรนะฮะ ขนาดยางนี่ 70/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ ในส่วนของราคานะครับสำหรับราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 49,900 บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 49,900 นะสำหรับ Wave 110 ตัวล้อแม็กสีใหม่ลายใหม่ปี 2025 นะครับนี่ฮะ เพื่อนๆพี่ๆว่าลายใหม่เป็นยังไงบ้างสวยไหมนะสำหรับปี 2025 นะครับ ถ้าเป็นตัว 2024 ก็จะเป็นสีดำแดงนะ 2025 ก็จะเป็นสีดำเหลืองนะครับ ส่วนระบบเรือนไมล์ก็เหมือนเดิมนะก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะฮะ แผงเรือนไมล์ก็เป็นสีแดงนะนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะไฟท้ายก็จะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น LED เฉพาะไฟหน้าอย่างเดียวนะฮะส่วนไฟท้ายไฟเลี้ยวก็เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ นี่ฮะคันนี้ก็ ตัวใหม่นะฮะก็จะเป็นตัว S นะนี่ฮะ ตัวนี้ก็ผลิตวันที่ 11 ธันวาคมนะ 2567 นะครับ เนี่ยข้างหลังดำข้างหน้าดิสนะฮะยางหลังนี่ใหญ่นะฮะยางหลังนี่ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะเติม 1.3 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะฮะสำหรับท่านใดที่หารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะ ลิตรหนึ่งสามารถขับได้ถึง 76.9 กิโลต่อลิตรก็ แนะนำเวฟ110เลยนะครับ ประหยัดทนแล้วก็ราคาก็ไม่สูงมากนะครับ ราคา 49,900 บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนนะครับสำหรับเงินสดนะครับ ส่วนเงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีก็สามารถซื้อได้นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็ เงินผ่อนนะเงินผ่อนคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ เครดิตดีก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับ จะดาวมากจะดาวน้อยก็ได้นะครับผมนะ หรือว่าจะจ่ายรับรถ 100 บาทก็ได้นะครับ ถ้าเครดิตดีก็จ่าย 100 บาทออกรถได้เลยค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง 42 งวดนะครับ หรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับ เงินสดก็ 49,900 บาทนะครับ นี่ฮะ สีใหม่ลายใหม่นะครับ สีดำเงาแล้วก็สติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะฮะส่วนตัวก็สวยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบสีไหนนะฮะก็มีให้เลือกอยู่ 5 สีนะฮะสำหรับตัว 2025 นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็เหมือนเดิมนะฮะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ 110 cc 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะฮะ1ถึง4นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เพราะว่า ลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับ ราคาตอนนี้ก็ 49,900 นะฮะอันนี้คือราคาเงินสดนะฮะส่วนเงินผ่อนก็เครดิตดีจ่ายรับรถอยู่ที่ 100 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ฮะสีใหม่ลายใหม่สวยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ